สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของการทำสีเครื่องบินตัวนี้นะครับ คือถ้าเกิดใครจำได้นะ <laughs> เครื่องบินตัวนี้ผมทำไว้ตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้อัพคลิปอีกเลย แล้วก็ไม่ได้ทำต่ออีกเลยนะ เพราะว่ายุ่งมากทำงานอื่นอยู่นะ มันจะต่อเนื่องจากคลิปนี้ครับ คลิปตรงนี้เลยครับ เมื่อเท่าไหร่เนี่ย เมื่อ6 เดือนที่แล้วฮะ
นะครับ ส่วนพวกแบบพวกอะไรต่างๆนะครับ
คลิปนี้เลยอัพไปเมื่อ6 เดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ต่ออีกเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เรามาต่อในเรื่องของการทำสีกันนะ สำหรับการทำสีก็จะมีเทป OPP นะครับ ผมใช้2สีนั่นคือสีขาวกับสีน้ำเงินนะครับ คือมันเหลืออยู่แค่นี้ก็เลยต้องใช้แค่นี้ จะต้องมีคัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์นี้เป็นคัตเตอร์ที่คมๆหน่อยนะ ไม่งั้นมันจะกรีด สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ แล้วมันก็จะไม่สวย แล้วก็ควรจะมีใบมีดเนี่ยคอยเอาไว้เปลี่ยนด้วยนะฮะ สิ่งที่ควรจะมีอันสุดท้ายก็คือเตารีดนะครับ อาจจะเป็นเตารีดที่ใช้รีดสติกเกอร์โดยเฉพาะหรือว่าเตารีดทั่วไปก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมนี่ใช้เตารีดทั่วไปนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ติดสติกเกอร์ยังไงให้มันเนียนนะครับ คือผมอาจจะติดไม่เนียนเท่ากับหลายๆคนที่ดูคลิปนี้นะครับ แต่อาจจะเป็นแนวทางให้กับอีกหลายๆคนที่ยังไม่เคยทำหรือว่าเริ่มต้นการทำเครื่องบินนะครับ ผมก็ลองผิดลองถูกมาเยอะเหมือนกัน ก็ได้วิธีที่ดีที่สุดสำหรับผม แล้วก็มาลองดูครับว่าจะติดสติกเกอร์ได้เนียนแค่ไหนนะครับ มาดูกันเลย วิธีการติดสติกเกอร์เดี๋ยวผมจะทำการ ติดสติกเกอร์สีน้ำเงินเนี่ยไว้ด้านบนของเครื่องบินนะครับ ก็คือแถบด้านบนเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงิน ส่วนด้านล่างนี้จะให้เป็นสีขาวก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ท้องเครื่องบินนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินอีก อันนี้ไม้ที่ผมเอามาติดไว้เพื่อที่จะเอาล้อมาติดนะครับ มันจะได้แข็งแรงอยู่บริเวณนี้ ก็ให้เราวัดนะว่าจะติดสติกเกอร์เนี่ย สูงจากตรงนี้แค่ไหนนะครับ คือ แบ่งครึ่งนะครับพูดง่ายๆ ก็แบ่งครึ่งข้างบนกับครึ่งข้างล่าง เดี๋ยวผมก็จะทำการวัดแล้วก็ลองดูว่าประมาณไหนน่าจะพอดีนะ ครับเมื่อเราทำการวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ลง marker เรียบร้อย แล้วก็ใช้สติกเกอร์นะครับ ติดเข้าไปเลย สติกเกอร์นี้เวลาดึงออกแล้วต้องใช้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไปติดแล้วดึงออกมาเนี่ยต้องขยำทิ้งอย่างเดียวเพราะว่ามันจะไม่ติดนะ ก็ติดตามรอยที่เรา mark ไว้เลยครับ ติดเรียบร้อยแล้วก็ใช้มือรีดเบาๆนะครับ มันอาจจะยับบ้างนะครับ บางบริเวณก็ไม่เป็นไรนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียด โอเคนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้บริเวณไหนที่มันเป็นเหลี่ยมเนี่ย ให้เราใช้คัตเตอร์นะฮะกรีดออก ส่วนมุมข้างบนตรงนี้นะฮะที่มันเกินขึ้นมาเนี่ย เทคนิคของผมก็คือ ผมจะใช้ ไม้บรรทัดยาวๆครับทาบไปว่าจะให้มันเกินขึ้นมามากน้อยแค่ไหนนะฮะ แล้วก็บีบไม้บรรทัดไว้แบบนี้นะ นี่นะฮะหลังจากนั้นก็ จะดันสติกเกอร์มาให้ติดกับไม้บรรทัดเลยนะครับ มันก็จะติดไม้บรรทัดแบบนี้ หลังจากนั้น คนอื่นอาจจะมีวิธีอื่นก็ได้นะครับแต่ผมใช้วิธีนี้ หลังจากนั้นผมก็ใช้คัตเตอร์นะครับเสียบเข้าไปตรงขอบของไม้บรรทัดแล้วผมก็จะกรีด มันก็จะเป็นเส้นตรงคอยดูนะครับ ปึ๊บพอกรีดเสร็จแล้วเราดึงออกนี่ฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ก็เป็นเส้นตรงที่สวยงามนะครับ เห็นไหมครับ ตรงข้างหน้านี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ทีนี้บางบริเวณมันมีรอยย่นนะฮะเนี่ยนะฮะ มันเป็นรอยย่นรอยบุบๆก็ลองเอาเตารีดรีดดูฮะมันก็จะเรียบ โอเคครับ เมื่อเราใช้เตารีดรีดแล้วนะฮะสติกเกอร์ของเราก็จะเรียบแล้วก็บริเวณส่วนโค้งส่วนเว้า แบบนี้ครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับบริเวณนี้มันเป็นบริเวณที่เหลือใช่ไหมแล้วก็ใช้สติกเกอร์ตัวนี้นะฮะมาติดต่อเลย หลังจากนั้นก็ใช้เตารีดนะครับเก็บรายละเอียด โอเคครับเราเรียบร้อยไปแล้วฝั่งหนึ่งนะครับเหลืออีกฝั่งหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเลยนะครับทำตามฝั่ง นี้เลย โอเคครับตอนนี้ก็ติดสติกเกอร์เสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ก็เหลือตรงด้านข้างบนนะฮะด้านข้างบนตรงนี้แล้วก็ด้านข้างหลังตรงนี้ ก็ติดเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่าสติกเกอร์เนี่ยแผ่นหนึ่งเนี่ย มันใส่แล้วมันไม่พอนะครับก็ต้องแบ่งครึ่งเป็น2อัน ก็ผมจะวัดตรงกลางนะฮะแล้วก็ติดผ่าตรงกลางไปเลย เนี่ยฮะ แต่เหมือนเดิมครับมันมีรอยยับตามขอบใช่ไหมแล้วก็ใช้เตารีดนะฮะเก็บรายละเอียด นี่ครับ เราก็จะได้ ส่วนหน้าเครื่องบินนะครับที่ ก็ค่อนข้างเนียนเหมือนกันนะถ้าเกิดใครที่แบบ หลายๆคนอาจจะทำเนียนกว่าผมก็ได้นะครับแต่ผมสาธิตให้ดูเป็นการเบื้องต้นนะครับ แล้วเราก็ไม่ได้ทำขายด้วยเราทำเล่นเองนะก็ไม่ซีเรียสอะไรขนาดนั้นเรียบร้อยแล้วครับส่วนหน้า ต่อไปก็คือส่วนท้ายตรงนี้ครับก็ทำเหมือนข้างหน้าเลยครับวัดแล้วก็ติดสติกเกอร์เป็นสองฝั่งนะ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับส่วนข้างบนของเครื่องบินของเรานะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะส่วนข้างหน้าส่วนข้างหลังแล้วก็ ด้านข้างนะ ทั้งสองฝั่ง ส่วนตรงนี้นะฮะ เราต้องเอาสติกเกอร์สีดำมาแปะก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรครับทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนะมันก็จะขาวๆแหว่งๆอยู่แบบนี้ ต่อไปนะครับเราจะใช้สติกเกอร์ขาว ติดข้างล่างคือบางคนขี้เกียจติดนะฮะก็ไม่ต้องติดก็ได้นะครับบริเวณตรงนี้แต่ผมแนะนำให้ติดนะเพราะว่าบางทีเครื่องบินของเราเนี่ยบินขึ้นบินลงหรือว่าตกเนี่ยมันจะได้รับแรงกระแทกสติกเกอร์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ทำให้เครื่องบินของเราเนี่ย มันไม่เกิดการชำรุดนะครับเหมือนเดิมครับติดเหมือนเดิมเลย เรียบร้อยนะครับสำหรับติดสติกเกอร์สีขาวด้านท้องนะฮะ เดี๋ยวต่อไปนะครับเราทำการติดสติกเกอร์ตรงท้องกันตรงท้องนี้ผมตั้งใจว่าจะเอาเป็นสติกเกอร์สีน้ำเงินนะ โอเคนะครับเรียบร้อยสำหรับการติดสติกเกอร์นะฮะสำหรับแผ่นหาง ระดับนะฮะผมก็ทำในลวดลายนี้ส่วนด้านท้องของแผ่นหางระดับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นสติกเกอร์ขาวทั้งหมดเลยเพราะตรงนี้ก็ ควรจะแข็งแรงนะครับ ส่วนแผ่นหางดิ่งก็ลายออกมาในลายประมาณเดียวกันนะเพราะว่าเวลาใส่ประกอบไปแล้วก็ จะได้ประมาณนี้นะฮะ สีมันจะได้ออกไปในลักษณะเดียวกัน อันนี้สำหรับตัวลำนะครับ ตัวลำก็จะประมาณนี้ ก็ทำไปทำมาก็สวยใช้ได้นะครับ <laughs> แต่มันตรงเนี้ยมันยังแหว่งๆอยู่นะครับ กับด้านหลังเนี่ย กับด้านข้างก็เป็นโล่งๆยังไงก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาใช้ ตัวนี้นะครับ อันนี้คือสติกเกอร์ดำ เดี๋ยวผมจะตัดสติกเกอร์ดำเนี่ยไปแปะตรงด้านขอบนะครับ แล้วก็ด้านหน้าให้มันเป็นดูเหมือนเป็นกระจก แล้วก็กรีดสติกเกอร์ดำบางส่วนนะครับ ให้มันเป็นเส้น ติดตาม ขอบเครื่องบินนะฮะให้มันมีลวดลายมากกว่านี้หน่อย ก็ไปดูกันเลยครับ สำหรับสติกเกอร์ step นี้ก็เสร็จอีกแล้วนะฮะ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น หางนะครับ ก็จะค่อนข้างเข้ากัน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณกระจกนะฮะ พอติดแล้วก็ มันก็ทำให้เครื่องบินของเราดูไฮโซขึ้นมานะ <laughs> ไม่เหมือนกับตอนที่มันว่างๆอยู่นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะทำการเอาแผ่นหางเนี่ยนะฮะ ติดเข้าไปที่ข้างหลัง แล้วก็มาดูภาพรวมกันว่า เสร็จสรรพออกมาเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะครับ มาดูกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงบริเวณหางนี้ผมลองเอาแปะดูเฉยๆนะ ยังไม่ได้ติดกาวนะสำหรับเครื่องบินนะฮะ ตัวนี้พอลงสีเสร็จก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถามว่าสวยไหม สำหรับผมก็มันก็ยังมีตรงที่มันยับยับอยู่นะ แต่ก็โอเคอยู่นะครับสำหรับใครที่เริ่มต้นทำเครื่องบิน แล้วก็เริ่มต้นทำสีเครื่องบินเนี่ย ก็ลองดูวิดีโอนี้เป็นประกอบด้วยได้นะฮะสำหรับเทคนิคต่างๆนี้ผมก็ได้ลองทำลองผิดลองถูกมาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ จนสุดท้ายก็ได้ทำในเทคนิคที่คิดว่ามันดีที่สุดสำหรับที่ผมทำนะครับ ตอนแรกผมว่าจะทำแล้วก็ตัดปีกแล้วก็ลงสีปีกไปด้วยเลยนะครับ แต่เมื่อกี้เดินไปดูแล้วไอ้ตัวอะแดปเตอร์หม้อแปลงที่เอาไว้ใช้ตัดปีกเนี่ยมันมีปัญหาก็เลยไม่สามารถตัดได้วันนี้นะฮะก็คงจะเป็นคลิปหน้านะครับ ตัดปีกแล้วก็ทำสี ถ้าเกิดว่ามันไม่ยาวเกินไปก็คงจะ ลงชุดไฟแล้วก็เอาไปทดสอบบินเลยนะครับ ถ้าหากว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ